โอ้ ละนา บัดนี้ยายลำแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าจัง บนเรียวแรงเบารังมีลูกคอยนั่งอภัทวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้กาโชตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดโพ บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าจัง มนเรียวแรงเบารังมีลูกคอยนั่งอาภัทวีเอาใจมาเป็นอาชีพต้องใช้การโทเอาตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแจวสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดโพ
เชิญแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์เชิญแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลๆเธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลๆสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
ฮะฮะฮะ
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิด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 
อย่าเรียกพี่แวนเรียกพี่วิธีไบเกอร์เบาขับแกลบไปดีกว่าไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใจไรเดอร์อย่าขับตามกูเรนไฟไทเกอร์ไฟโปรเจคเตอร์เจอกูได้มันก็ปั๊มแบมโบเสียง ท่อกูยังกับปืนแรมโบ้จุดนัดพบกูอยู่ปั๊มเอสโซเรียกร้องเย็นโดเทสโกโลตัสถ้าเธออยากซิ่งเธออย่าลืมโดนัทเบิร์นยางรอบเธอให้เป็นรูปโดนัทโนสนโนแคโนเบกโนคัตกี้อัตโนมัติ
ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
น้องสอนพี่บิดน้องสอน
พี่เจ็ดน้องแรงเทียบเจ็ดลูก6 7มีสี่วาวยาทักเจ็ดล้ออากอดไม่สุดปลอกน้องสอนเปล่าเว็บแบบบัตรไม่โครงไก่อะไรใส่สุดทรงสุลต่านกระสะบัดแมกนีเซียมชกแกนดังตึงจัดเปล่าน้องสาวหน้าพี่เป็นหล่อแต่เธอพี่ก็ดังก่อนก่อนแน่นแน่นนะน้องไม่ผิดหวังมอบตามต้นลมขาพี่นี่ตั้งเป้าน้องติดเบาะน้องน้องติดหลัง
ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่
นี่มาอีหลีไอพาไปยาวมีบุญมาไหนก็บอนกันสอดเศร้าสอดเศร้าไอ้สอดเศร้าสอดเศร้าวัดบอกเขาเราบอกหาแต่ว่าใส่เอบิดมอใส่หัวสิ่งเนเจอฟันแอนพี่เรียนปล่อยน้องค่อยเจอเด้อไอเด้อน้องสิขอสอนทายสิขอสอนทาย
บิดคือบ้าบิดคือขาวบิดทุกสุขแล้วก็บิดทุกเสาบิดไม่รอบิดลูกเต่าบิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเก๋าบิดกระบะบิดกระบืออาจจะเชแล้วก็บิดกระพือบิดบอชักแล้วนายยังตึงบิดแล้วรวยอ่ะสวยละมึงอ่ะชาลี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 จะเปลี่ยนฉันปวดตำรวจก็บิดคนนั้นก็บิดคนนี้ก็บิดเดี๋ยวพาไปบิด let's go
ชวนแม่หนุ่มน้องมาสอนมอใส่
ชวนแม่หนุ่มน้องมาสอนมอใส่เธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ได้ไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องสอนพี่บิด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 น้องสอนพี่บิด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 
บิดได้หมดทุนหัวถามีผัวเด็กหวาน ว้าว โอเค เดี๋ยวช่วงนี้ ผมจะพาทุกท่านไปแจวเรือกันนิดหนึ่ง ขอเสียงคนหน้าตาดีหนึ่งที แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปหาคนโปรดแจวเรือไปหาคนโปรดเอาวันนี้ใครโสดลุกขึ้นมาแจว
แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปแบบจิ๊บจิ๊บแจวเรือไปแบบจิ๊บจิ๊บขอเชิญชาวราชวินิตลุกขึ้นมาแจ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อกระบี่แจวเรือไปซื้อกระบี่เชิญสาวเซ็กซี่ลุกขึ้นมาแจว
คนไหนเซ็กซี่สายเอวหน่อย เฮ้ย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 ด้านหลังมาด้านหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอวมาเอวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้น่ารักมาก แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปขึ้นแท็กซี่แจวเรือไปขึ้นแท็กซี่ไหนใครอยากเป็นเด็กพี่ลุกขึ้นมาแจว
โอ้โห
ถึงว่า มันหายไปข้างหลังแป๊บนึงเมื่อกี้
วันละคนเลยมึงเอ้ย
ไม่กล้าหรอกเด็กพี่มันเยอะเกินอ่ะ
เข้ามาอยู่ในหัวใจเราได้นะแต่ว่าอย่าลืมพกแมสมาด้วย
ทำไมเหรอ
คนเยอะ แจวมาแจวจ้ำ
หัวใจหรือตลาดนัด
ไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อขนุนแจวเรือไปซื้อขนุนขอเชิญคนใจบุญลุกขึ้นมาแจว
เฮ้ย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  แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปดูลิงแจวเรือไปดูลิงไหนใครโสดแต่ไม่ซิงลุกขึ้นมาแจว
เฮ้ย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  ไอ้ที่อยู่บนเวทีลุกขึ้นมา
อะไรไม่ใช่ คือสงสัยไง
ว่า
ถ้า คือเกิน1 วันนี้นับว่าสิงไหม
เขานับเป็นไตรมาสครับ
โอ้ไตรมาสเหรอ
ครับ3 เดือน
3 เดือน
ครับ
อู้นี่อยากย่ายขึ้น
ดูทรงแล้วน่าจะเป็น
มันเป็น feel อยากย่ายไงอันนี้นับไหม นับว่าซิงไหม
ผ่านไป JR เลยดีกว่า
คุณ JR อย่าทำให้ผิดหวัง ตัวท็อปแห่งวงการคำคม แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อผัก
จ้า
แจวเรือจะไปซื้อผักคนไหนน่ารักลุกขึ้นมาแจว
โอ้ย
อุ้ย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 
มันเบาอ่ะมันไม่ใช่ JR คนเดิม
เอา
JR คนเดิมมันต้องมีคำคม
อย่าเลยในโรงเรียน
นี่ เนี่ยปกติเล่นที่อื่นนะคำคมพูดประมาณ5คำคมกรี๊ดกันให้แซดบอกเลย
มันคมเหรอ เอา
ก็มันคมไง
อ๋อนี่ดูแอดดีกว่าเนี่ย
คือบางทีกูก็ไม่ได้มีมุกอะไรต้น คือมันเป็นประโยคบอกเล่า
ไม่ก็นึกว่ามีก็ชงไว้ก่อน
อะอะไรว่า เอามาเดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวกูซื้อไม้ให้ ขออีกหนึ่งคำคมได้ไหมคะเอาแบบคำแบบคมๆเลย เอาแบบตัวตนของ JR อันนี้มันไม่ใช่ตัวตนเรามันใครก็ไม่รู้สิงอยู่ในร่างเมื่อกี้เนี่ย
อีโต้
คิดดีๆนะตำรวจเต็มเลยนะเนี่ย
ไหน
นั่นน่ะดูทางซ้ายดินะ
ซ้ายเขาหรือซ้ายเรา
ซ้ายเรา
อ๋อ ไหนวะอ๋อ
ในโรงเรียนด้วยเอา
โอ้ยืนอยู่ตั้งนานสวัสดีค่ะคุณตำรวจ โอ้น่ารักนะตำรวจคุณตำรวจน่ารักนะ มาปฏิบัติหน้าที่ดูแลค่ะคุณพี่ เอา เขาไม่คุยด้วย
อาเจต่อเลย
เจอามา เจลมาเจลจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจล เจลมาเจลจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจล
แจวเรือจะไปซื้อค้อนแจวเรือจะไปซื้อค้อน หน้าต่อไปอ่ะหน้าร้อนแล้วเมื่อไหร่เธออ่ะจะน่ารัก
เอา อ้าวแป๊บนึงนะ
<laughs> เมื่อไหร่เธอจะน่ารัก
อ้าว แล้วตอนนี้กูไม่น่ารักหรอ เจีย
รออยู่
เมื่อไหร่เธอจะน่ารักไปว่าตอนเนี้ยหน้าเหนือ คนต่อไปคนที่เตรียมมาจากบ้านเลยน้องแอดมาลูก แอดมา
อะไรไป
แชร์มาแชร์จำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าว
มาแจวจำจึก แจว แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปหาความสุขแจวเรือไปหาความสุขขอเชิญน้องไข่มุกลุกขึ้นมาแจว
ฮะ
เฮ้ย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 
คนไหน
ทางซ้ายเอ้ยทางขวา
น้องเสื้อขาว
มึงแล้วอ๋อ คือมีไข่มุกกี่คนในนี้ ไหนใครชื่อไข่มุกบ้าง
โอ้
1 2เอาคนไหน
คนทางขวาครับในใต้อาคารอ่ะ
คนทางขวาครับ
ตรงนี้ไหนฮะที่รัก เชิญน้องไข่มุกขึ้นมาแจกบนเวทีครับ แอบ มึงนี่ แหมอีต้น กูขึ้นเวทีทุกวันมึงไม่มาปัดมึงไม่มาถูมึงไม่มาใกล้กูเลย
ขอบคุณค่ะ
น้องเขาขึ้น39มึงปัดตั้งแต่หน้าประตูวัด
เฮ้ย
ประตูโรงเรียน
โตแล้วก็ช่วยตัวเอง
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะที่รัก
ค่ะ
อุ้นตัวเล็กน่ารักเนาะ
ครับ
เขาน่ารักเนาะแล้วเราล่ะ โอ้แอด
เชิญเพื่อนหนูมาด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะคนไหนบ้างเอาคนไหนบ้าง
เพื่อนหนูมีอีก3 คนค่ะ
อีก3 คนเอาเรียนเชิญค่ะชื่ออะไรบ้างเรียกเลยลูก
น้ำใสน้ำหนึ่งปูเป้ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะที่รัก มาทำกันเป็นกระบวนการ
ครับ นี่นะอดีต BNK มาเจอกับอดีต RIP นะฮะ
ฮะ RIP ไอ้สัตว์ กูยังไม่ตาย เชิญค่ะที่รักเชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ตอแต่แอบเป็นตาหักเนาะ เชิญครับสวัสดีครับ โอ้
ทำไมเขาน่ารักจังเลย
มึงอยู่กูมามึงเคยชมกูบ้างไหม มึงพูดบ้างสิว่าลำไยน่ารักจัง สวัสดีค่ะที่รักอ่ะทีละคนเลยเนาะทีละคนเริ่มต้นจากไข่มุกก่อน ดนตรีมา แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไป
ไป
ไม่ลองนำให้เขาดิลองนำให้เขาก่อน
ไปไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้
นำให้เขาก่อน
แจวเรือจะไปเสม็ดแจวเรือจะไปเสม็ด
ขอเชิญคุณครูลุกขึ้นมาแจ้ว
เขาคนดี
น่ารักเนาะ
ใช่น่ารักตอบยังไงก็น่ารักเราเป็นไอ้มิ้นตอบแบบนี้ดิ ไม่ได้เรื่อง
น่ารักอ่ะคือขอเชิญคุณเนี่ยเอาลองดู แจวเรือจะไปเสม็ดลองตอบเหมือนกันแจวเรือจะไปเสม็ด
ขอเชิญขึ้นคือแล้ว
โอ้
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 ไปหนูไป ดู
ไปเลยไข่ลูกเขยไป
คนต่อไปอุ้ยเขาทำยังไงเขาก็น่ารักเนาะ
ครับ
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อรีโมทแจวเรือไปซื้อรีโมทขอเชิญคนโสดลุกขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องแบบนี้
คนต่อไป
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อปลอกแขนแจวเรือไปซื้อปลอกแขนขอคนไม่มีแฟนลุกขึ้นมาแจว แจวมาแจวจ้ำจึง
น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปสิงห์บุรีแจวเรือไปสิงห์บุรีขอเชิญคนหน้าตาดีลุกขึ้นมาแจว
เฮ้ย
แล้วแจวไปบ้านตัวเองซะด้วย
เดี๋ยวให้ไข่มุกแก้มือหนึ่งทีแก้มือหนึ่งที แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อหอยแจวเรือจะไปซื้อหอยขอคนอายุน้อยลุกขึ้นมาจ้า
แป๊บนึงค่ะนั่งลง
นั่งไปพวกแดนเซอร์นั่งไปนั่งไป
อยู่สี่คนนี้ห้าคนนี้ไม่มีใคร กูด้วยหรอ
นะที่ยืนอยู่คือรุ่นหลานนะฮะที่นั่งอยู่คือรุ่นป้านะฮะ
โอ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะที่รักขอบคุณค่ะ โอ้ ขนาดเพิ่นแจวว่าขอเส้นคุณครู่ลุกขึ้นมาแจวซึก็เป็นตาหักแน่นอน ถ้าเราบ้างล่ะ แจวเรือจะไปเสม็ด แจวเรือจะไปเสม็ด
ใครอยากโดน
อีแนม ใครอยากกินลาบเป็ดลุกขึ้นมาแจว
ถูกต้อง
เป็นไงล่ะ
อันนั้นไข่มุกอ่ะไข่ดำต่อฮะ เพื่อนกูสวยที่สุด
จริง
จริง
อยู่ด้วยกันมา
ไม่มีใครชมมึงนอกจากกู เพื่อนผมครับสวยที่สุดแล้วใช่ไหม ไม่มีใครชมนอกจากพวกเรา
อ้าวเนม
<laughs> ขอโทษ เอา
ดี ฉันยอมรับตรงๆนะว่าเราทำงานด้วยกันมากี่ปีนะต้น
ว่า
ไล่ออกเลยไหมล่ะ
5 ปี
เราทำงานกับต้นมา5 ปี ถ้าให้นับขึ้นเวทีเนี่ยกูขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยประมาณ10,000 กว่ารอบ
<laughs>
เรารวมงานหนึ่งลงไปเปลี่ยนชุดรวมขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย10,000 กว่ารอบบางทีกูตกบันไดด้วยมึงไม่ช่วยกูเลย
หัวหน้า
คือ
การเป็นเขาบอกว่า
แล้วบันได3 ขั้นเมื่อกี้นี้มึงปัดแล้วปัดอีก
เอาก็กลัวรองเท้าน้องเขาเลอะ
เดี๋ยวกูจะดูว่าตอนกูลงมึงจะปัดให้กูไหม
ยกบันไดออกด้วยโดดลง
หัวหน้านะเนี่ย กลายเป็นหัวอ๋อเขาบอกว่าหัวหน้าต้องดูแลตัวเอง
อ๋อการเป็นหัวหน้าเนี่ยมันต้องเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
ใช่
ตกบันไดก็ห้ามเจ็บ
อ่า
แปลกๆเป็นเขาห่วงเราใช่ไหมคะ
ห่วง
เอ้า เขาไม่
อย่าอ้ำอึ้งดิอย่าอ้ำอึ้งอย่าอ้ำอึ้ง
เขาไม่ได้ห่วงเรางั้นแสดงว่าเขา เห็นเราเข้มแข็งใช่ไหมคะ เขาเห็นเราเป็นคนเข้มแข็งเขาเห็นเราเป็นคนเก่งเป็นคนสตรองเป็นคน
สตรอง
ใช่
สวยใช่ไหมคะ
เมื่อไหร่แดดจะลงวะเนี่ย
ใครปล่อยคิวแดดคะหมดซีนยัง
จะหมดซีนยังไง
ไม่มันกำลังลงมาหามึงเนี่ยตอนเนี้ย มันกำลังลงมาเรื่อยๆเนี่ย
สุดท้าย ใคร เนมไง
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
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 เอา
เนี่ยนะอันที่จะเล่นเขาเล่นไปแล้วอะ
อะไรอ่ะ เรามันมีอันเดียวเหรอในโลกอะการแจวอะ
อ๋อมึงจะเล่นรีโมทใช่ไหม
มันมีเยอะเนม
<laughs> มึงจะเล่นรีโมทใช่ไหม
คิดแทนสักกันหน่อยดิ
ฮะ
คิดแทนหน่อยดิอะลำไยแจวสุดท้ายมา แจวมาแจวจำจึก
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
โยโย่
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อ ปลาทู แจวเรือไปซื้อปลาทู ขอเชิญแฟนๆลุกขึ้นมาเจ้า
อาจารย์ครับ คุณครูภาษาไทยอยู่ไหนอะ คำคล้องจองหน่อยครับคุณครู
ไม่วันนี้วันครูครูหยุด
เขาหยุดเหรอ
วันนี้วันครู
นี่ไง
อ้าว
เต้นอยู่เนี่ย
อันนี้ครูภาษาไทยหมดเลยเหรอคะ อันคนไหนครูภาษาไทย คนไหนครูภาษาเชิญครูภาษาไทยมาแจวให้ดูดีกว่า
มานี่
เรื่องคำคล้องจองเนี่ยมันเราต้องเรียนในภาษาไทย เรื่องบทกลกาบยานี11กร8โครงสี่สุภาพเราเรียนในภาษาไทยเพราะฉะนั้นครูภาษาไทยจะต้องแจวเป๊ะเชิญค่ะคุณครู คุณครูค่ะขอบคุณค่ะคุณครูภาษาไทยสองคนใช่ไหมคะ เอ้านี่ด้วยเหรอคุณครูภาษาไทยเหรอโอเคเดี๋ยวให้ครูท่านนี้แจวก่อน
ครูครับรบกวน
แจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือ
แจวเรือ
โอ้คุณครูอยู่ตรงนี้ครับโอเค แจวเรือ แจวเรือไปซื้อปลาทูแจวเรือไปซื้อปลาทู
ขอเชิญคุณครูลุกขึ้นมาแจว
ของจองนะต่อไปแจวเรือจะไปเสม็ด แจวเรือจะไปเสม็ด
ขอเชิญคนเด็ดๆลุกขึ้นมาแจว
แจวเรือจะไปดูหมีแจวเรือจะไปดูหมี
ลำไยสุดเซ็กซี่ลุกขึ้นมาแจว
โอ้โห แจวเรือจะไปสำเพ็งแจวเรือจะไปสำเพ็ง
คนที่ใจไม่เซ็งลุกขึ้นมาแจว
สมแล้วที่เป็นครูภาษาไทย
โอ้ ครับ ของแดนเซอร์ แดนเซอร์ โอ้เอา อันนี้แดนเซอร์ อ๋อ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย คนละเท่าไหร่นะ คนละ300อู้เยอะดิ นี่ของแดนเซอร์แต่เป็นหักหัวคิว ขอบคุณนะคะที่รักนี่เจอกันบ่อยมากเจอกันทุกวันเลยช่วงนี้เราเจอกันทุกวันเลยนะ พรุ่งนี้ไปด้วยไหม พรุ่งนี้กัน โอ้ โอเคโอเคโอเคแล้วเราเจอกันอีกวันไหน อย่าโอเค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 ขอบคุณค่ะ โอเคนี่แฟนคลับได้เพนลองได้ทุกเพลงได้หนึ่งแจวเอาไหม หนึ่งแจวเอาไหม
เขาบอกว่าส่งเขาเป็นภาษาอังกฤษเขาเอาได้อะ
ไม่เจอาพูดสิกูพูดไม่เป็นภาษาอังกฤษอะ แจวแจว อ๋อไม่แจวนะโอเค ขอบคุณค่ะ ของอ๋อเนม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแบบพี่ใหม่พัชรีขอบคุณยังไงขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณยังไงไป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 ขอบคุณค่ะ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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะอุ้ยได้ทุกอันจริงๆเธอสมเป็นคุณครูภาษาไทย อ่ะอีกครูอีกหนึ่งท่าน ส่งท้าย เมื่อกี้ search Google หรือเปล่า search Google หรือเปล่า เหยียบ
คนที่ไหนเนี่ย
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปสะพานพุทธแจวเรือจะไปสะพานพุทธ
ขอเชิญคนสุดลุกขึ้นมาแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
นึกถึงคนแจว
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อกางเกงแจวเรือไปซื้อกางเกง
ขอเชิญตัวเต็งลุกขึ้นมาแจ้ว
โอ้ ย ไอ้ยา แจวเรือจะไปดูสีแจวเรือจะไปดูสี
ขอเชิญคนรักหมีลุกขึ้นมาแจ้ว
อ๋อเป็นคนรักสัตว์
แจวเรือจะไปซื้อหวยแจวเรือจะไปซื้อหวย
ขอคนอยากรวยลุกขึ้นมาแจ้ว
เน้นด้วย
ยา แจวเรือจะไปดูมดแจวเรือจะไปดูมด
ขอเชิญคนไม่สลดลุกขึ้นมาแจ้ว
ไอ้ยาแป๊บนึงนะคือที่
เหมือนโดนด่ากันไม่รู้
คือที่
เหมือนเราไม่ยัดเข้าไปพี่เขาได้ทุกคำอยู่ไม่สลดอีกเหรอ
พี่เขาบอกพวกมึงไม่สลดกันเลย ยังจะส่งไม่สลดกันเลยขอบคุณนะคะที่รักขอบคุณนะคะขอบคุณคุณครูด้วยนะคะเมื่อสักครู่แล้วก็พี่ๆน้องๆด้วยนะคะ